สวัสดีค่ะ มีคำถามหนึ่งที่ได้ยินแล้วสะดุดใจมากๆเลยนะคะ มาจากธรรมบรรยายของท่านพุทธทาสภิกขุตั้งแต่ปี 2513 โน่นเลยค่ะ
ครับผม
หัวข้อว่ายิ่งจะทำให้ดีโลกเหมือนยิ่งบ้า ท่านถามง่ายๆ แต่ตอบยากมากว่า เรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย มีความรู้เยอะแยะ แต่ทำไมยังตอบตัวเองไม่ได้ว่า เกิดมาทำไม
อืม
วันนี้เราจะมาลองคุยเรื่องนี้กันค่ะ ผ่านมุมมองท่านเรื่องหนังสือ การศึกษาแล้วก็ห้องสมุดในยุคเราๆเนี่ยแหละค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เนื้อหาเนี้ยมาจากธรรมบรรยายชุดชุมนุมล้ออายุ ซึ่งท่านพุทธทาสก็เป็นที่ทราบกันดีว่า เป็นนักคิดนักปฏิบัติที่สำคัญมากๆ ท่านทิ้งคำถามใหญ่เอาไว้เลย
ค่ะ
ว่าถ้าความรู้ที่เราหากันเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้เข้าใจเป้าหมายชีวิตจริง ๆ แล้วมันมีค่าอะไรกันแน่
อืเขย่าความคิดเรื่องการเรียนรู้เลยนะคะ
ครับผม
ประเด็นแรกที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ท่านพูดถึงหนังสือสร้างคน บอกว่าเราถูกหล่อหลอมจากสิ่งที่อ่านโดยไม่รู้ตัวเลย
ครับ
แล้วถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นยังไงก็อาจจะดูได้จากหนังสือที่เขาชอบอ่านมากๆ อันนี้จริงไหมคะ
ท่านพุทธทาสมองว่าจริงนะครับ แต่สิ่งที่ท่านเป็นห่วงก็คือว่า
ค่ะ
หนังสือในโลกส่วนใหญ่มันอาจจะไม่ได้สร้างคนในทางที่ท่านเห็นว่าควรจะเป็นนะครับ
อ๋อ ยังไงคะ
คือท่านเห็นว่ามันเต็มไปด้วยเรื่องที่แบบว่ายั่วยวนกิเลสส่งเสริมความอยากได้อยากมีทางวัตถุ
อืม
หรือไม่ก็เป็นเรื่องที่เสียเวลาเปล่าๆ จนคนไม่มีเวลาไม่มีแก่ใจจะไปหาอ่านสิ่งที่ท่านเรียกว่าหนังสือธรรมะที่แท้จริง
หนังสือธรรมะที่แท้จริงนี่หมายถึงอะไรคะ
ก็คือหนังสือที่ช่วยเข้าใจชีวิตนะครับ เข้าใจธรรมชาติความทุกข์การดับทุกข์อะไรแบบนั้น
ฟังดูคล้ายๆกับยุคนี้เลยนะคะ ที่แบบข้อมูลคอนเทนต์มันเยอะแยะไปหมดเลย เยอะจนเราไม่มีเวลาจะหยุดคิดจริง ๆ จังๆ
ใช่ครับ
อันนี้นั่นเกี่ยวกับที่ท่านเรียกว่าบ้าหอบฟางเอาหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ เชื่อมโยงกันโดยตรงเลย บ้าหอบฟางก็คือสภาวะที่แบบรู้เยอะมาก อ่านเยอะ ฟังเยอะ
ค่ะ
แต่ความรู้นั้นมันเหมือนกับท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด
อ๋อ
คือเอามาใช้แก้ปัญหาชีวิตจริง ๆ ไม่ได้ไม่เข้าใจแก่นสาร เหมือนคนหอบฟางกองเบ้อเร่อแต่ข้างในมันกลวงหรือเอาไปใช้ประโยชน์สำคัญไม่ได้นะครับ รู้เรื่องนอกตัวไปหมด
แต่เรื่องสำคัญที่สุด เรื่องในตัว คือเกิดมาทำไม กลับตอบไม่ได้
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วท่านก็ไม่ได้หยุดแค่วิจารณ์หนังสือนะคะ เห็นว่าขยายไปถึงเรื่องการศึกษาด้วย
ครับผม
แม้แต่พระเณรหรือคนที่จบมหาวิทยาลัย อ่านหนังสือเยอะมาก แต่พอถามคำถามง่าย ๆ ว่า กูนี่เกิดมาทำไม กลับตอบไม่ได้
ใช่ครับ
ท่านเลยถามแรงๆเลยว่า แล้วจะเรียกการศึกษาแบบนี้ว่า อุดมศึกษาหรือ higher education ได้ยังไง
ประเด็นนี้ท่านวิพากษ์ไว้ค่อนข้างเข้มข้นเหมือนกันครับ
ค่ะ
ท่านมองว่าถ้าการศึกษามันไม่ได้ช่วยให้คนเรียนคนพบเป้าหมายชีวิต หรือเข้าใจวิธีที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความหมายไม่เป็นทุกข์
อืม
มันก็อาจจะเป็นแค่การเรียนเพื่อไปรับใช้ระบบบางอย่าง หรือเพื่อสนองความอยากส่วนตัวเท่านั้น ซึ่งมันก็ห่างไกลจากคำว่าอุดม หรือสูงส่งไปเยอะเลย
มีคำหนึ่งที่ท่านใช้แล้วฟังดู ค่อนข้างแรงนะคะ คือหอสมุดซาตาน อันนี้คืออะไรคะ
ครับ คำนี้สะท้อนมุมมองที่แหลมคมมาก ท่านไม่ได้หมายความตามตัวอักษรว่ามีปีศาจในหอสมุดหรอกครับ
ค่ะ
<laughs> แต่ท่านเปรียบเปรยว่า แม้แต่หอสมุดใหญ่ ๆ ที่เราคิดว่าเป็นคลังปัญญาเนี่ย ทั้งของมหาวิทยาลัยหรือหอสมุดแห่งชาติเองก็ตาม
ค่ะ
กลับเต็มไปด้วยหนังสือที่ส่งเสริมความอยากเด่นอยากดัง ลาภยศชื่อเสียง ความรวยทางวัตถุ
อ๋อ
หรือความรู้ที่เอาไปใช้แข่งขันเบียดเบียนกัน ท่านมองว่าความรู้พวกนี้แหละที่มันสร้างทัศนคติผิดๆ อาจจะนำไปสู่วิกฤตได้ในระยะยาว
เหมือนเป็นแหล่งเพาะความคิดที่เน้นแต่เรื่องภายนอกเหรอคะ แล้วผลกระทบสุดท้ายมันคืออะไรคะ ถ้าเราวนเวียนอยู่กับความรู้แบบนี้
ถ้ามองตามแนวคิดท่านนะครับ ผลก็คือเมื่อคนเราไม่รู้เป้าหมายชีวิตที่แท้จริง ว่าเกิดมาทำไมกันแน่
ค่ะ
ก็จะตกเป็นทาสของวัตถุได้ง่าย และก็เป็นทาสของอายตนะด้วย
อายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่มันวิ่งไล่ตามรูป เสียง กลิ่นรส สัมผัสที่มันน่าพอใจทำให้รู้สึกดีชั่วครั้งชั่วคราว
ค่ะ
ก็จะแสวงหาแต่ความสนุก ความอร่อย เกียรติยศอำนาจ วิ่งตามสิ่งเร้าภายนอกไปเรื่อยๆ โดยไม่เคยถามถึงความหมายที่ลึกกว่านั้น
อืม
ซึ่งในมุมนี้การศึกษาหรือห้องสมุดที่ควรจะนำทางสู่ปัญญา กลับอาจจะกลายเป็นเครื่องมือส่งเสริมให้เราเป็นทาสสิ่งเหล่านี้ไปโดยไม่รู้ตัว
โห ฟังแล้วเป็นข้อคิดที่ทั้งหนักแน่น ทั้งท้าทายความคิดเรามากๆเลยนะคะ
ครับผม
สรุปง่ายๆก็คือ ท่านพุทธทาสกำลังชวนให้เราหยุดคิด ว่าการอ่าน การเรียน การหาความรู้ที่เราให้ค่ากันมากๆเนี่ย ถ้ามันมุ่งไปแต่เรื่องทางโลก เรื่องวัตถุ ความสำเร็จภายนอก
ครับ
สุดท้ายแล้ว แม้จะรู้เยอะแค่ไหน ก็อาจจะหลงทาง ตอบคำถามสำคัญที่สุดของชีวิตไม่ได้อยู่ดี ว่าเราเกิดมาทำไม
ซึ่งก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าจะทิ้งไว้ให้คิดต่อกันนะครับ
ค่ะ
จากมุมมองที่ท้าทายของท่าน ที่ว่าระบบการศึกษา แหล่งความรู้ต่างๆ อาจจะกำลังพาเราไปเป็นทาสวัตถุโดยไม่รู้ตัวเนี่ย
ค่ะ
คำถามสำคัญก็คือ แล้วความรู้แบบไหน หรือการอ่านแบบไหนกันล่ะ ที่จะช่วยให้เราค้นพบคำตอบจริง ๆ ของคำถามว่า เราเกิดมาทำไม
อืม
โดยที่ไม่ให้ทำให้เราต้องกลายเป็นคนบ้าหอบฟางไปเสียก่อนนะครับ เป็นโจทย์ที่น่าขบคิดมากครับ